ครับสวัสดีครับอ่ามื้อนี้ก็สิมารีวิวอ่าปืนยิงหนู เป็นรางบอลแท็กใส่ลูก สี่จุดห้า อยู่ หกสิบ เส้น เป็นไกเส้นนก ปีกก็สิเป็นปีกอ่าตัวนี้ ยี่สิบ เส้นครับ อ่าแกะ สามารถแกะยางออกได้ ระยะชักตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบกำลังหนักก็อยู่ที่ประมาณโลหะได้ครับ เป็นอ่ามือสอด แต่สิยิงอยู่สี่เมตรครับอ่ามาเบิ่งมาเบิ่งเมตรครับ มันเป็นกองเทาก็ได้ประมาณ สามสี่ เมตรนะครับ อยู่ที่สี่เมตร อ่ะฮะก็สียิงให้เบิ่งประมาณสี่เมตรยิงใส่อ่า ขวดไอ้ ชมพู่ ยาสระผมสิบบาทนะครับ
สีเขียว
อ่าสีเขียวครับ อ่าใส่ยางไม่ต้องแข็งหลายครับ โอเคครับผม นี่หนูกับเขาเอา
ปังปังอย่าไปลูก
ฟัง
เออเออเออ
ลกฟัง มาเบิ่งครับอ่ากระตือครับ
ซูมไปละ
ยิงอีกตัวนึง
ปังหลบมา ออกลูก
อ่าบอลแท็กตัวนี้ก็สีใส่ลูกจากด้านปลายฮะ มันก็สีเซฟเฮาพร้อมมันก็ลูกก็บ่ดิ้นไปใส่ ใส่แล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงไปเข้าไกล อ่ะครับลูกสอง อ่ะเบิ่งครับ
ซูมแล้ว
นี่จะสามเทือ หนูของเขา บนแพ็คมันก็สิปลอดภัยครับมันก็ ใส่ลูกจากด้านปลายลูกก็หกสิบเส้นเจ็ดสิบเส้นก็ได้ครับ อ่ายิ่งบ่ไก่ลูกก็เป็น สี่จุดห้า มันก็บ่คดบ่งอ อย่าไปใส่ยางแข็งหลาย นะครับดอกที่สาม ระยะสี่เมตรบ่พลาดหรอกครับหนูตัวนี้ง่ายที่สุด ระยะชักตัวนี้อยู่เจ็ดสิบ อันนี้ก็เป็นท้ายเก่าครับเอามาเฮ็ดรีวิว น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ โลหะได้ครับล่างมันแค่ ประมาณล่างมันอยู่ที่ประมาณแปดสิบเส้นครับ ใส่เป็นบอลแพ็คอ่าอีกเท่านึง คือที่สี่ เพื่อความมั่นใจ ไอ้ ยาสระผมกันน้อยๆนะครับอันสิบบาท ของเขากับบ่เหลือครับระยะสี่เมตร อ่ะซีเทือกับโดนซีเทือครับเป็นหนูก็ ถูกทุกเทือครับกับอ่าลูกดอกอ่า สี่จุดห้า บอลแพ็ค ยาวหกสิบเส้นตัวนี้ โอเคครับ ไปที่สร้างเฮ็ดก็ได้ครับ ปลอดภัยล่างบุคคลบงอ สร้างเป็นชุดบนก็ได้ครับเป็นแบบนี้ครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ